สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศเฮาค่ะพี่น้อง มามื้อนี้บ่เว้าหยังหลายค่ะพี่น้องเวลาฟ้าวมื้อแรกของการที่สิไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะพี่น้องข้าวเที่ยงมีหยังบ่แม่นข้าวดอกกินข้าวปุ้น ไอ้ข้าวปุ้นใส่ตำบักถั่วค่ะพี่น้องได้บักถั่วไทยเฮามาตำบักถั่วใส่ไอ้อิหยังก็ สไบนางหรือว่าผ้าขี้ริ้วนะคะพี่น้อง30 กีบแล้วก็อบ หนังหมูทอดเอ้ยอบหนังหมูโอ้ยเว้าผิด หูหมูค่ะพี่น้องอบหูหมูกรอบๆแล้วก็หมูสามชั้นด้วยนี่ค่ะ บ่กรอบเอาออกเหนียวๆค่ะมาค่ะพี่น้องบ่เว้าหยังหลายมาใส่ข้าวปุ้นพร้อม ใส่ข้าวปุ้นพร้อมเด้มื้อนี้ บ่ใส่หมดดอกย้านกินบ่หมด อ้าวข่อย มาค่ะมา ฟ้าว ฟ้าวอีกแล้ว มาค่ะให้พี่น้องเบิ่ง มากินนำกันค่ะมาฟ้าว ฟ้าวอีกแล้วมื้อนี้ข่อย อันดับแรกขอชิมค่ะชิมน้ำตำ ชิมน้ำตำใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งค่ะพี่น้องมา สบายนาง ผักมีหลายอย่างอยู่ค่ะแต่ว่าเอา สลัดอย่างเดียว <laughs> ตำบักถั่วตก กรรไกร ตัดมันจะกินง่ายๆค่ะพี่น้อง หูหมูด้วย มาค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้องแต่ว่าหัก ยำยากจักหน่อย ค่ะ ยำหมักถั่วกระเด็นใส่จอเลย แซ่บบ่ปากบ่เว้า แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้สักก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ